สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวง ชาวพิจิกนะครับคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกหรือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปีนะครับ ถือว่าคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับเป็นคนราศีพิจิกนะ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว คนกล้าแข็งขยันนะครับ อยู่มรณะของดวงเมืองและดวงโลกนะเป็นคนดวงนักสู้นะครับเป็นทหารเป็นตำรวจนะ เป็นนักกีฬาที่เก่งนะครับ อันดับแรกมาดูดาวประจำตัวนะครับดาวประจำตัวตอนนี้ไปอยู่เรือนการเงินก็ทำให้ขยันหาเงินเก่งนะครับทำให้การเงินค่อนข้างที่จะ ลื่นไหลได้ดีทีเดียวมีการเงินเข้ามาเยอะนะครับแต่ก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมา พอเข้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปแล้วถึง ถึงเมษาเนี่ยนะครับก็ถือว่า ดาวประจำตัวเข้มแข็งมากนะครับดาวประจำตัวเป็นมหาอุดดวงได้ กีตะอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับแปลว่าดวงเศรษฐีเนี่ยนะครับ ดวงได้กีตะอุดมเกณฑ์จากดาวราหูเล็งลัคนาด้วยนะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสเป็นสี่กับลัคนาก็ได้ปฐมเกณฑ์นะครับโดยภาพรวมถือว่าดวงยังเข้มแข็งอยู่นะครับ และดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นมหาอุดทำให้คนเชื่อมั่นกระตือรือร้นนะครับ สู้ชีวิต ดวงโดดเด่นมากนะครับ เป็นช่วงที่วาสนาขึ้นสูงสุดก็ว่าได้นะครับในช่วง ปลายกุมภาถึงต้นเดือนเมษาเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะประสบความสำเร็จสูงนะครับ ก็ทำให้คนเชื่อมั่นตัวเองสูงนะครับทำให้เกิดปะทะคนอื่นได้ง่ายนะครับเนื่องจากดาว อังคารไปทับกับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับ นอกจากนี้ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับจรไปทับดาวเสาร์ คู่ศัตรูเหมือนกันนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องการ ติดต่อวิ่งเต้นนะครับการเจรจาการพูดนะครับอาจจะพูดตรงผงผางนะแตกหัก อาจจะทำให้เกิดมีปัญหากับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องหรือคู่ครองคนรักได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยภาพรวมแล้วช่วงนี้ดาวประจำตัวยังโอเคนะครับ นะทับดาวคู่มิตรอยู่ด้วยในช่วงนี้นะครับ มาดูด้านการงานนะครับ เรื่องการงานก็ยังไปได้ดีนะครับ ดาวกัมมะดาวการงานไปทับดาว พฤหัสนะครับดาวพฤหัสอยู่พันธุได้ประดุมเกณฑ์ดาวคู่มิตรนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับค้าขายบ้านรถยนต์ที่ดินก็มีเกณฑ์ที่จะค้าขายได้ในช่วงนี้นะครับ งานจะเข้ามาเยอะนะครับแต่ก็ การงานการเงินยังโอเคนะครับ พอกลางมีนาถึงกลางเมษา บางคนก็ที่สมัครงานไว้ก็มีโอกาสได้งานใหม่นะครับ หรือใครที่คิดจะทำโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะครับ บางคน ที่เป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ยัง โดดเด่นอยู่ครับในไตรมาสแรก ดูด้านการเงินนะครับ การเงินก็ยัง ดาวการเงินยังได้ปฐมเกณฑ์นะครับดาวพฤหัสก็ยังดีนะครับทับดาวอาทิตย์คู่มิตรการเงินก็ยังมีสภาพคล่องที่ดีนะครับ ยังมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูด้านความรักความรักที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับช่วงต้นปีนะ พอเข้ามาปลาย ตั้งแต่กลางมกราจนต้นมานะครับจนถึงยี่สิบหกกุมภาเนี่ยนะความรักก็ยังโอเคยังแฮปปี้ดีอยู่นะครับ ความรักคู่ครอง แต่ก็ขึ้นอยู่กับดาวราหูด้วยนะครับถ้าราหูเดิมใครเป็นดาวที่เสียจรเป็นกาลีก็มีโอกาสมีปัญหากับคู่ครองคนรักนะ บางคนก็ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งนะบางคู่ก็อาจจะถึงขั้นเลิกกันไปก็ได้นะครับในช่วงที่ผ่านมา และช่วงที่มีโอกาสขัดแย้งกันสูงก็คือช่วงที่ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดเข้มแข็งด้วยนะครับไปทับดาวเสาร์แล้วก็ดาวคู่ครองก็มาทับดาวเสาร์คู่ศัตรูเนี่ยนะครับศุกร์กับเสาร์เสี้ยนศัตรูก็อาจจะทำให้เกิด ทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันได้ง่ายในช่วงนี้นะครับรวมทั้งคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับการเจรจาต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะครับ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องด้วยนะครับ จะทำช่วงนี้ ชาวพิจิกอาจจะประสบความสำเร็จสูงนะครับก็ทำให้มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงเหมือนกันนะครับ ด้านอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ ดาวบาปเคราะห์ร้ายก็ไม่ได้มาสัมพันธ์กับลัคนานะครับนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่ร้ายแรงนะครับ ยกเว้นผู้สูงวัยนะครับแต่ช่วงนี้ดาวประจำตัวไปทับดาวเสาร์ก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดนะมีเรื่อง ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ อาจจะขัดแย้งกับคนได้ง่ายด้วยนะครับ อารมณ์รุนแรงแตกหักในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะครับนะ เพราะช่วงนี้จะทำให้พูดตรงผงผางนะครับ นะ มาดูเรื่องโชคลาภโชคลาภก็ยังโดดเด่นนะครับในแต่ กลางมกรามาแล้วล่ะนะครับการเงินการทองดีมากนะครับโชคลาภก็โดดเด่นมีดาวคู่มิตรอยู่เรือนการเงินนะครับ แต่ก็มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือภาพรวมของชาวพิจิกในไตรมาสหนึ่งนะครับภาพรวมก็ถือว่าดวงยังดีนะครับดวงได้องค์เกณฑ์นะครับ นอกจากได้องค์เกณฑ์แล้วพอเข้า ปลายกุมภาไปยังได้ปฐมเกณฑ์จากดาวพระศุกร์อีกนะครับได้ปฐมเกณฑ์จากดาวพฤหัสโอ้โหถือว่าเป็นดวงขั้นเทพนะครับ ดวงได้ปฐมเกณฑ์สองดวงดวงได้ กีตะอุดมเกณฑ์สองดวงนะครับ นะช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับลุยได้เต็มที่เลยนะครับแต่ก็ระมัดระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารวิ่งเต้นนะครับ อย่ากล้าแข็งขยันหรือยอมแตกหักไม่ยอมงอเลยนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะครับจะพลาดโอกาสดีๆ เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ศิลปะในการพูดนะครับเพื่อให้ธุรกิจการงาน ราบรื่นนะครับ ช่วงดวงขึ้นก็พยายามรีบนะครับเหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพียงแต่ว่าเรื่องความรักอาจจะมีปัญหาบ้างแค่นั้นเองนะครับช่วงสั้นๆนะครับปลายเดือนกุมภาถึงมีนาแค่นั้นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ถือว่าเรื่องความรักคู่ครองยังไปกันได้ดีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครสนใจจะมาดูดวงช่วงนี้ก็ยัง จัดโปรโมชั่นลดพิเศษให้อยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ